สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำรถที่อยู่ในร้านนะครับ เริ่มจากคันแรกเป็น อี เอฟ สามสิบห้า อี เอฟ สี่สิบห้า ครับโทษที สี่สิบห้า สี่ห้าสาม ที นะครับ เป็นยันมา สี่สิบห้า แรงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ที แอล เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เช็คระบบ พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบเดินดินหน้ากับผาน ผานห้านะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ผ่านดีนะครับ เช็คระบบไม่มีรั่วซึมนะครับ พร้อมใช้งาน สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้คู่หนึ่งนะครับ คันต่อไปเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบดันผาน ผานห้านะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ไปดันผ่านพวนนะครับ อ่า อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ราคายังไม่เก็บสภาพ แสนหกหมื่นห้าพัน นะครับ เช็คสภาพ อ่า เปลี่ยนถ่ายของเหลวเก็บสีรั่วซึม เช็คให้หมด อ่า คันนี้ก็อยู่ที่แสนหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ เดี๋ยวไปชมคันที่เก็บสภาพไว้นะ อันนี้ลูกค้าสั่งจองไว้คันนี้ เปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้น คันนี้ราคาไม่ถึงสองแสนนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ไปดันผ่านพวน ตัวนี้เราเปลี่ยนยางให้ใหม่หมดสี่เส้นนะครับ ชุดท้าย ปรับตั้งแล้วก็เปลี่ยนให้นะครับ ตัวนี้ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์หลังคา เก็บให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ สีสวยๆเลยนะครับ ยางใหม่สี่เส้นไม่ถึงสองแสนนะครับ ตัวนี้ เช็คสภาพ อันนี้ที่ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับ อ่า รับประกันผลงานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไม่มีรั่วซึม เช็คให้เรียบร้อยนะครับ สนใจ อ่า คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด มีหลายคันนะครับ ราคา ไม่รวมยางก็อยู่ประมาณ แสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ ครับคันนี้เป็นคูโบต้า บี สองหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ อ่า อุปกรณ์ดันดินหน้าอย่างเดียวนะครับ รถจดทะเบียนปีห้าแปด ต่อรองรถได้นะครับ สนใจก็ศูนย์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ คันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด อุปกรณ์ให้สองชิ้นนะครับ สนใจสั่งจองได้นะครับ เครื่องเกียร์ดี เช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เช็ค เช็คแล้วก็จะ ประมาณคันนี้นะครับ ถ้าไม่รวมยางนะครับ ถ้ารวมยางก็ไม่ถึงสองแสนนะครับ นี่เช็คแล้วประมาณนี้ สวยเหมือนคันนี้แหละ นะครับ การันตีได้นะครับ เดี๋ยวไปดู คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ เช็คเก็บสภาพทำสีให้ สวยๆเลยก็อยู่ที่สาม สามแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ คันนี้รถสวยๆเลยนะครับ คูโบต้า ติดคีบนะครับ อ่า เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ติดคีบรถจดทะเบียนปีหกศูนย์นะครับ คันนี้ สวยๆเลยนะครับ รถไร ยางหลังดีนะครับ อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท้ายสวยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องเกียร์ดีใช้งานได้ทุกระบบนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ได้ตามนี้นะครับ ติดคีบกับชุดใบดันนะครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์สักหน่อยนะ ใครสนใจโรตารี่มือสองนะครับ ตัวนี้เมตรแปดสิบห้า ตัวนี้ไม่รั่วซึมนะครับ เช็คให้เรียบร้อยแล้วครับ เก็บสีให้ ตัวนี้ สามหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้หนึ่งเมตรหกสิบห้าเซนนะครับ ราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับ ผานสามผานสี่มีนะครับ ตัว โครงอันนี้สภาพดีนะครับ ผานสามราคาอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ผานสี่ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับ ตัวนี้ก็ สองหมื่นสองพัน เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่นะครับ ส่วนตัวใหญ่นี่นะครับผาน อ่าผานสามใส่รถรถฟอร์ดรถรุ่น เอ็ม นะครับ ตัวนี้ของ เค เค นะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ก็ของฟอร์ดเหมือนกันราคา สามหมื่น บาทเหมือนกันนะครับ สนใจอ่า ตัวไหนก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวไปชมรถฝั่งนู้นสักหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ก็มาต่อกัน <coughs> คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ ตัวนี้ คันนี้เครื่องดีนะครับ อ่า เกียร์จะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ น่าจะเป็นลูกปืนแตก แต่ว่าคันนี้ถ้าเช็คสภาพพร้อมใช้งานนะครับ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้เช็คพร้อมใช้เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนถ่าย ลงของหลังคาอุปกรณ์ครบนะครับ ไปอ่าอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ หน้าหลัง คันต่อไปเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ไปดันผ่าน ผ่านห้าตาช้าง อุปกรณ์ตาช้างหมดนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ อีเซกินะครับ เป็น เอ็น ที ห้า ห้าสี่ศูนย์ รถสี่สิบแรงนะครับ อ่า เครื่องยนต์สามสูบนะครับ ตัวนี้ ยางอยู่ที่ประมาณ แปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสี่เส้นนะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ คันนี้ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ อุปกรณ์ใบดันผ่านหกนะครับ เก็บสีท่อนล่างให้นะครับ สามแสนสามหมื่น บาท คันนี้เป็น Ford นะครับ หกพันหก คันนี้ Ford หกพันหก นะครับ ตัวนี้ลดราคาให้พิเศษเลยนะครับ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ คันนี้ คันนี้ ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้เก็บสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้เช็คสภาพ อ่า เช็คเรียบร้อยนะครับ เก็บรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ คาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อ่า เป็นไฟออกหมดนะครับ อันนี้ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คันนี้เป็น Yanmar อี เอฟ สามห้าสอง ที แอล เอ็กซ์ นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ยางหน้าอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟผานดีนะครับ ท้ายหลังคาดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ตัวนี้ ตอนหน้า อ่า สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยาง รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับนี่ ราคา ราคาตามสภาพนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทจัดส่งฟรีให้สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ คันต่อไปเป็นคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้เป็นตัว ดี ที นะครับตัวนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับส่งฟรีให้สามร้อยกิโลเมตรแรก เครื่องเกียร์ดีระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ ไม่มีรั่วซึมนะครับ ตามสภาพ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับหรือจะมาดูรถทดลองขับได้ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับมีที่ให้ลองขับนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ